ตอนนี้เราก็มาที่จังหวัดจันทบุรีเช่นเคยนะครับ ที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของอำเภอเขาคิชกูฏเราจะมาสอบถามพี่ใหม่นะครับ ซึ่งพี่ใหม่เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้คร่ำวอดในวงการทุเรียน และก็วงการเคมีเกษตรนะครับ แล้วก็จะมาทำการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการวางแผนการวางระบบก่อนการปลูกทุเรียนนะครับ ว่าในแต่ละสวนแต่ละพื้นที่หรือในสวนของพี่ใหม่เองเนี่ยมีการวางแผนอย่างไร ตั้งแต่การเตรียมดิน เตรียมพื้นที่ และการจัดการอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดเชื้อโรค เชื้อรา เชื้อไวรัสต่างๆ อีกทั้งการวางแผนในการจัดการสวนทุเรียนในอนาคต
เอาง่ายๆว่ามีทำเลทองอยู่แล้วมีทำเลทองอยู่แล้วอาจจะปลูกพืชอย่างอื่นแล้วก็คือก็เคลียร์ออกไปแล้วก็จะมาปรับพื้นที่ใหม่ปลูกทุเรียนล้วนๆเป็นสวนทุเรียนรุ่นใหม่คือเพื่อรองรับ
ครับ ครับ
ทุเรียนในอนาคต พื้นที่จันทบุรีเนี่ยส่วนมากคือถ้า เกือบ 100% แหละปลูกทุเรียนได้หมดยกเว้นชายทะเลนะแล้วก็เนี่ยคือที่เป็นพื้นที่ราบเนี่ยสามารถปลูกทุเรียนได้หมด ดินจะเหมาะสมการระบายน้ำ
ครับ
แร่ธาตุคือสามารถปลูกทุเรียนได้แน่นอนเพียงแต่ว่า เกษตรกรจะต้องมาปรับพื้นที่เพราะทุเรียน ใน ยุคใหม่เนี่ยจะต้องปรับพื้นที่การระบายน้ำที่ว่าดีอยู่แล้วจะต้องดีมากกว่าเก่า
ครับ ดีขึ้นครับ
ต้องดีมากกว่าเก่าคือเหมือนสนามกอล์ฟอะ
ครับ
พื้นที่บนกรีนทำไมระบายน้ำดีพื้นที่แฟร์เวย์ก็น้ำท่วมก็ท่วมไปเนี่ยมันก็ต้องมาปรับ
ฮะ
ให้พื้นที่ของ ในทุเรียนรุ่นใหม่เนี่ย เพิ่มการระบายน้ำเพิ่มการระบายน้ำโดยวิธีไหนคือตอนนี้นะปัจจุบันเขาก็ใช้ระบบยกโค
ครับ
ก ก็คือมันก็เป็นระบบแบบเก่าแล้วแต่ทีนี้ว่าเขาจะทำแบบปราณีตขึ้นคือทำแบบใหญ่โตขึ้น
ครับ ครับ
ให้ชัดเจนขึ้นฝนตกยังไงก็คือจะไม่เจอปัญหาน้ำท่วมน้ำขังต้องปรับพื้นที่คือปรับพื้นที่เนี่ยคือ
ปั้นโคก ครับ อา
ต้องทำให้ได้ให้เรียบอะในแถวของทุเรียนอะ
ครับ ครับ
ต้องทำให้เรียบให้ได้
ครับ
เพราะถ้าไม่เรียบปุ๊บในอนาคตเราเอาเครื่องจักร ที่เป็นเครื่องทุ่นแรงนะ
ครับ
คือเราไม่รู้เราอีก10 ปีเครื่องทุ่นแรงมันจะพัฒนาไปในทิศทางไหนอะเราไม่รู้
ครับ ฮะ
แอร์บัสจะคืออะไรแบบไหนทุกวันนี้อะยังมีโดรนฉีดยาแต่เราไม่รู้เราเอาแค่มองเห็นว่าคือแอร์บัสก่อนเครื่องตัดหญ้าที่เราสัมผัสได้ใช้รถคนนั่งขับ
ครับ ครับ ครับ
เครื่องตัดหญ้าคนนั่งขับแอร์บัสคนนั่งขับคือพื้นที่เหมาะสมเราต้องเผื่อเพราะว่า
ครับ
เวลาเป็นแปลงทุเรียนแล้วคุณจะไม่สามารถปรับปรุงอะไรได้ใดๆทั้งสิ้นปลูกไปแล้วหมดสิทธิ์แล้วคือระบบน้ำก็อยู่ระบบท่อนะ
ไม่ได้แล้ว ครับ ครับ
ระบบรากทุเรียนก็ไปกระเทือนอะไรก็ไม่ได้
ครับ
ระบบน้ำก็คือถ้าเขตภาคตะวันออกนี่ก็จะใช้ PVC ซะส่วนใหญ่
ครับ เป็นระบบน้ำ
PVC แล้วก็เป็นระบบสปริงเกอร์
ครับ
ก็จะเป็นหัวประหยัดหัวเหวียงหัวคือแล้วแต่จะเรียกอะแต่ก็เป็นระบบสปริงเกอร์
ครับ
คือเป็นระบบท่อนี่แหละ เป็นระบบท่อแหละคือก็จะมีลักษณะคือหลักๆคือมีท่อ main กี่นิ้ว6นิ้ว
ครับ
4นิ้ว แล้วก็ แยกย่อยมา เป็นท่อ2นิ้วแล้วก็มาขึ้นตามโคน
ครับ
สี่หุนเงี้ยแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าประตูน้ำสำหรับปรับเวลาคือต้นไม้ทุกประเภทที่ปลูก
ครับนะครับ
ในเชิงของ ต้องการผลผลิตเต็มประสิทธิภาพคือในเชิงธุรกิจเนี่ยคือต้องควบคุมได้น้ำก็ต้องมีประตูน้ำคือสามารถจะหลีก็คือเบาแล้วก็เปิดเต็ม
ครับ
100% น้ำก็จะสามารถจะแบบ
อ่า
เพิ่มประสิทธิภาพคือ เพื่อรองรับเพราะทุเรียนเนี่ยปลูกเราปลูกเนี่ยต้นแค่นี้จริง
ขยายวงได้กว้างขึ้น
อีก10 ปีต้นขนาดไหนล่ะต้องเผื่อได้คือเพราะพวกนี้ทำครั้งเดียวไงทำครั้งเดียวลงทุนครั้งเดียวแต่สามารถใช้ได้ตลอด
ได้ ครับ
ทั้งอายุต้นทุเรียนอ่ะต้องวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนเลยทุกอย่างต้องคือ
ทำไว้ก่อนเลย ฮะ
ต้องเป็นแผนนะต้องค่อยๆต้องค่อยๆถ้าจะทำ
ครับฮะ
ในเพื่อรองรับ ทำสวนรุ่นใหม่เพื่อรองรับ คือระบบการต่อสู้ในอนาคต
ครับ
ของไม่ว่าจะเป็นราคาไม่ว่าจะเป็นสภาพดินฟ้าอากาศไม่ว่าจะเป็น ปัญหาเรื่องแรงงานอ่ะ
ครับ
ด้านการลงทุนก็เกี่ยวพันหมดนะ
ฮะ
คือเราต้องทำอะไรเราก็ต้องทำเพื่อสามารถต่อสู้ได้ลดปัจจัยการลงทุนของเราอะในความคิดผมนะคือมันต้องตั้งธงแนวนี้ไว้ก่อนนับหนึ่งปลูกวันเนี้ย
ฮะ ครับ ครับ
อีก7 ปี6 ปีให้ผลผลิตก็อีก15 ปี20 ปีก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้
ครับ
ตรงนี้อีกเหมือนกัน คือ10 ปี15 ปีต่อไปจากนับวันให้ผลผลิตเนี่ยถามว่าต้นจะใหญ่แค่ไหน
อ่า
แต่ถ้าเป็นสวนรุ่นเก่ากันเราเคยเห็นนะ
ครับ
สูงนะ
ครับ
ไม่รู้กี่วานะไม่ถูกอะ6
ครับ
วา 7 วาคนขึ้นก็ต้องแบบ
ฮะ
ต้องน้องๆลิงละเพราะว่าโหขึ้นยากมากณปัจจุบันเนี้ยคือณเนี่ยณตอนเนี้ย การลดขนาดความสูงของต้นก็มีผล
ครับ
เพราะว่า ในเมื่อคุณลดขนาดอันนี้ภาพรวมนะ
ครับผม
ในเมื่อคุณลดขนาดความสูงของต้นได้คุณก็จะประหยัดได้หลายหลายอย่าง
ครับ
ทุเรียน พอคุณลดขนาดปุ๊บการใช้สารเคมีก็น้อยลง คุณจะโยงทุเรียนก็การดูแลอะไรก็ง่ายขึ้นคือทุกอย่างจะง่ายขึ้นประหยัดลดต้นทุนบางคนค้านอยู่ในใจว่าเอ๊ะต้นตามกิ่งน้อยแล้วจะมีผลผลิตสูงได้ยังไงเอ๊ะจะมีผลผลิตมากต่อต้นได้ยังไง
ความ
ผลผลิต ก็ได้ คือ ประมาณ 100% เท่าที่ต้นรับไหวแต่ต้นทุนคุณต่ำลงเอาระยะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเอาระยะเข้ามาเกี่ยวข้อง ในอดีตปลูกต้นไร่หนึ่งเท่าไหร่16ต้นอาจจะกลายเป็น20ต้นก็ได้คืออันนี้มันขึ้นอยู่กับเราจะเล่น กันขนาดไหนจะว่าเอาเครื่องจักรหรือว่าจะตัดกันขนาดไหนเราออกแบบได้หมดไงคือไม่มีสูตรตายตัวบางคนบอก3 วาตัด6 เมตรบางคนอาจจะ
2 วาครึ่ง
2 วาครึ่งเพราะพื้นที่ตรงนี้มีลมแรงบางคนบอกพื้นที่ตรงนี้มีลมแรงอาจจะ ต่ำกว่าหน่อยก็ได้
ครับ
พื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งคือลมไม่มีก็ คุณก็คงไว้3 วา
ครับ
มันไม่มีอะไรตายตัวแต่เพียงแต่ว่ามันก็ต้องปรับให้เข้ากับพื้นที่ ก็คือปัจจัยก็คือเนี่ยการเตรียมพื้นที่เนี่ยเป็นหัวใจหลักเพราะถ้าคุณเตรียมพื้นที่ดีหมายถึงว่าคือคุณเตรียมความพร้อมในการปลูกดี ต้นทุเรียนที่เติบโตมามันก็แข็งแรงโครงสร้างต้นไม้แข็งแรงการต่อต้านโรค การระบาดของโรคในแปลงก็จะต่ำหรืออยู่หรือก็ระบาดแหละแต่มันสามารถควบคุมได้ไอ้โรคเนี่ยนะคือไม่ต้องกลัวหรอกว่าไม่ระบาดแต่ถ้าเป็นแล้วควบคุมได้ก็โอเคละคือไม่ต้องซีเรียสว่า คือทุกอย่างมันอยู่ในการควบคุมได้ก็โอเคอย่างเช่น เราปลูกต้นไม้มาหนึ่งต้น เราควบคุมทรงพุ่ม แสงแดด การฉีดยา น้ำ การระบายน้ำ ทุกอย่างมันครบสมบูรณ์ ปัจจัยที่ทำให้มันตายมันก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงความสมบูรณ์ แล้วการที่มันจะเพิ่มผลผลิตมันก็ต้องมีมากขึ้นมากขึ้นมันก็เป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตอะแต่ในรายละเอียดอะมันก็เหมือนกับว่าคือเราก็ต้องมาดูกันทีละขั้นทีละขั้นแต่อันนี้คือภาพรวมคือ เหมือนทำทุกอย่างให้มันแข็งแรง คุณก็จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่น มากกว่าแน่นอน
นี่ก็คงเป็นอีกหนึ่งข้อมูลดีๆนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังเริ่มจะปลูกทุเรียนกัน ถ้ามีการวางแผนและก็จัดการระบบสวนทุเรียนได้ดีตั้งแต่เริ่มต้น ในอนาคตปัญหาที่จะเกิดก็จะน้อยลง และก็สามารถจัดการแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้น ทั้งปัญหาโรคแมลงหนอน เพลี้ย รวมถึงการประหยัดค่าใช้จ่ายได้นะครับ ก็หวังว่าคงเป็นข้อมูลที่ดีนะครับ ที่จะทำให้เกษตรกรนำไปปรับใช้ให้เข้ากับพื้นที่ของตนในการปลูกทุเรียนในพื้นที่ต่างๆ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ